มาตรการแก้ปัญหาเศรษฐกิจนะครับตอนนี้ท่านนายกมีการสั่งการให้ทุกหน่วยไปดำเนินมาตรการในระยะสามเดือนนี้นะครับซึ่งนายกได้
ครับ อืมครับ
ให้ข้อมูลว่าผมเข้าใจดีถึงความท้าทายทางเศรษฐกิจที่เราทุกคนกำลังเผชิญอยู่ทั้งภาระหนี้สินค่าครองชีพที่สูงขึ้น
ครับ
และความกังวลเรื่องรายได้ที่ไม่เพียงพอนะครับและขอยืนยันว่ารัฐบาลไม่ได้นิ่งนอนใจได้เร่งทยอยมาตรการเร่งด่วนเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในระยะสามเดือนข้างหน้านี้
อืม ครับ
ก็มีอีกเป็นสิบมาตรการ
อืม
ในหลายๆอย่างที่จะเข้ามาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับทั้งในเรื่องของหนี้บ้านหนี้บัตรเครดิตหนี้รายย่อยและหนี้กู้ยืมเพื่อการศึกษานะครับก็จะมีการเดินหน้าทั้งระบบรวมถึงหนี้นอกระบบด้วยนะครับโดยร่วมกับสถาบันการเงินต่างๆรวมถึงการให้ความช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรนะครับการควบคุมคุณภาพสินค้านำเข้าการลดค่าครองชีพและสนับสนุนการท่องเที่ยวช่วงโลซีซั่น
ครับ อืม ครับ
นะครับก็เรียกว่าจะเป็นมาตรการระยะสั้น
อืม
ในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเดี๋ยวจะทยอยออกมา
ครับ ฮะ
เป็นสิบมาตรการเลย
อืม
ในแต่ละด้านในแต่แต่ละกลุ่มเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้อย่างทั่วถึงมากที่สุดนะครับ
อ่า ครับผม มาในเรื่องเตือนภัยกันหน่อยนะฮะช่วงนี้เขาบอกมีตำรวจปลอมเยอะ
ครับ
ถ้าดูทางออนไลน์เนี่ย
โอ้
รู้สึกเขาจะมีให้เห็นหน้าแล้วนะ
เหมือนจริงด้วย
เนียนมาก
คือมันมีทั้งสองแบบก็คือเป็นคนที่แต่งตัวคล้ายตำรวจ
ครับ ครับ
เป็น เอ ไอ ที่สร้างขึ้นมา
อืม
โดยใช้ ตำรวจจริงนี่แหละที่มีชื่อเสียงแต่ว่าไปปลอมเสียงเขา
ครับ อ่า ไปปลอมเสียงเขา
ไปหลอกขู่กรรโชกทรัพย์หลอกให้โอนเงินประมาณนี้แหละ
ใช่ ครับผม นี่อย่างที่เห็นในภาพเลยนะฮะ ตำรวจปลอม
ครับ
แต่ถ้าให้แน่นอนเลยชัวร์ส่วนใหญ่ตำรวจเนี่ยจะไม่มีโทรมาหลอกให้โอนเงินหรอก
ครับ
นะครับ เจอมุกนี้คือ ตั้งสติไว้ก่อน แล้วก็บอกไว้เลยว่า ของปลอมไม่ใช่ของแท้
อืม ครับ
นะครับผม อ่า เบื้องต้นเขาจะบอกว่าจะแจ้งข้อกล่าวหาก่อนเลยนะครับ แล้วก็สอบปากคำทางออนไลน์นะทางแชท
อืม
ทางวิดีโอคอล ทันสมัย
อ่า คือจริงๆตำรวจเขาจะไม่ทำแบบนี้
ไม่ทำครับ
จะสอบปากคำเขาต้องเชิญไปที่โรงพัก
ต้องต้อง ต้องเจอหน้ากัน
ครับอ่า
ต้องเจอหน้ากัน
ใช่
นะครับ ไม่มีการสอบถามผ่านวิดีโอคอลนะครับ ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ แล้วก็จะขอให้ส่งเอกสารราชการทางไลน์ เอกสารราชการไม่ส่งทางไลน์
ครับ
นะครับ หรือว่าไม่ส่งเป็นลิงก์
อืม
อ่า อะไรเงี้ยเบื้องต้น
ถ้าเป็นของจริงเนี่ยเขาจะส่ง